วันนี้จะมาแชร์ตัวย่อที่ใช้ให้ทุกคนดูนะคะคำแรกก็คือ IDK นะคะ IDK ย่อมาจาก I don't know I don't know ที่แปลว่าฉันไม่รู้ ไม่รับรู้ IDK อะค่ะ คำที่สอง IDC นะคะ IDC ก็มาจาก I don't care เขียนผิดนะคะ ฉันไม่สนอะไรประมาณนี้นะคะ คำว่า IDC ต่อไปคำที่สามคำนี้ทุกคนใช้บ่อยแน่นอนค่ะ PLZ นะคะ ย่อมาจากคำว่า please please ที่แปลว่า ได้โปรด PLZ นะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะ JK ค่ะ Just kidding Just kidding ที่แปลว่าล้อเล่นนะคะ JK Just kidding ต่อไปคำนี้ค่ะ SRY SRY ก็ sorry นะคะ sorry ที่แปลว่า ขอโทษ ขอโทษนะ ขอโทษนะ sorry SRY ต่อไปก็เป็นคำนี้ค่ะ คำนี้ทุกคนใช้บ่อยแน่นอน IMAO IMAO นะคะ Run my ass off Run my ass off ที่แบบขำมากๆ ขำหนักๆเลยนะคะ IMAO ต่อไปคำนี้ค่ะ คำนี้ย่อมาจาก COZ นะคะ หรือ COC นะคะ ย่อมาจากคำว่า because because ที่แปลว่า เพราะ เขียนผิด เพราะว่า แปลว่า เพราะว่านะคะ COC หรือ COZ นะคะ ย่อมาจากคำว่า because ต่อไปคำนี้ค่ะ TYT นะคะ TYT ย่อมาจากคำว่า take your time take your time แปลว่า ใช้เวลาตามสบายนะคะทุกคน เหมือนตอนเนี้ยที่เรากำลัง take my time อยู่นะคะ TYT take your time ต่อไปคำสุดท้าย คำสุดท้าย see you see you ตามตัวเลยค่ะทุกคน see you เจอกันนะ แล้วเจอกันอะไรประมาณนี้นะคะ คำนี้ see you ตามตัวเลยง่ายๆ คำนี้แถมให้อีกหนึ่งคำ เราชอบคำนี้นะคะ คำนี้เราใช้บ่อย คำนี้เราค่อนข้างว่าใช้บ่อยเลยค่ะ YMMD YMMD You made my day. You made my day แปลว่า คุณทำให้วันนี้สดใส คุณทำให้วันนี้สดใส YMMD ค่ะ แล้วก็มีแค่นี้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีตัวย่อมากกว่านี้เพิ่มเติมกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกเราใต้คลิปได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ <laughs>